เป็นประเด็นและเป็นกระแสกลับมาพูดกันอีกครั้งนะครับสำหรับกรณีบทบาทหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับกับ โรงพยาบาลตำรวจกรณีการ ใช้คำว่าถูกร้องเรียนว่าเลือกปฏิบัติและก็อำนวยความสะดวกเรื่องของการ บริหารจัดการกรณีคุณทักษิณชินวัตรที่ ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่เข้าเรือนจำนะครับตามหมายศาลนะครับโดยอ้างว่าป่วยซึ่ง ก็มีการชุมนุมร้องเรียนของหลายฝ่ายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นี่ชุมนุมเรียกร้องกันยาวนานเลยนะครับนอกจากนี้ การวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิชาการสื่อมวลชนถึงความไม่เหมาะสมดังกล่าวเนี่ยก็กลายเป็น ประเด็นที่ทำให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.นะครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งองค์กรนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าถ้า คอการเมืองหรือคนที่ทำงานคนที่สนใจประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็จะถือเป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่ง ของสังคมได้พอสมควรนะครับแล้วก็บทบาทครั้งนี้ที่มีการแถลงข่าววันนี้สดๆร้อนๆเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ เข้าใจว่ากรรมการสิทธิ์ก็คงได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับว่าการทำหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโรงพยาบาลตำรวจกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แพทยสภานะครับที่ถูกพูดถึงในรายละเอียดของการแถลงวันนี้เนี่ยนะครับว่า เขามีข้อเสนอแนะแล้วก็มีข้อวินิจฉัยต่อเรื่องนี้อย่างไรนะครับซึ่ง วันนี้คุณวสันต์ไพดิกลีเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและก็เป็นโฆษกด้วยนะครับออกมาแถลงผลการ ตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับซึ่งใช้เวลามาสักระยะแล้วนะฮะก็ มีหลายข้อด้วยกันนะครับ 6-7 ข้อนะฮะผมจะสรุปเป็นประเด็นหลักๆแล้วกันนะครับ คือทางกสม.เนี่ยหรือกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะครับ เขาฟันธงเลยนะครับว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ ของ2หน่วยงานสำคัญนะครับก็คือ 1ก็คือกรมราชทัณฑ์นะครับหรือกรณีก็คงเป็นเรือนจำพิเศษซึ่งเป็น สถานที่ที่คุณทักษิณต้อง เข้าไปนอนเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่เข้าดันไปนอนโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับกรมราชทัณฑ์ในฐานะที่เป็นองค์กรแม่เนี่ยนะครับก็ ตกเป็น ผู้ที่ถูกชี้มูลในวันนี้โดยกรรมการสิทธิ์นะครับว่าเป็นการกระทำที่ส่อไปในทาง ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหน่วยงานที่2ที่ถูก กสม.ชี้เป้าก็คือ โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่ง ในกรณีนี้ก็คงเป็นกลุ่มแพทย์กลุ่มหมอด้วยนะครับที่วันนั้นก็ต้องบอกถ้าเราตามไม่ได้ก็เห็นภาพชัดนะครับว่าหมอที่ดูแลการป่วยหรือแม้กระทั่งผอ.โรงพยาบาลตำรวจเองก็ยัง ออกมาทำนองว่าคุณทักษิณป่วยหนักป่วยจริงอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ ผลการสอบทั้งหมดเนี่ยกสม.หรือกรรมการสิทธิ์เนี่ยจะยื่นเรื่องให้ต่อปปช.เพราะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับที่สามารถจะส่งผลการสอบสวนเนี่ยนะครับหรือตั้งตนเป็นผู้ร้องกรณีที่มีการละเมิดสิทธิ์ กรรมการสิทธิ์ก็ใช้ช่องทางอันนี้ นะครับยื่นต่อปปช.ซึ่งเขาก็บอกว่าจะส่งเรื่องให้ปปช.เนี่ยไต่สวนการกระทำของกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ประเด็นที่เป็นรายละเอียดในรายงานการสอบของกสม.เนี่ยนะครับก็เป็นไปอย่างที่ สาธารณะตั้งข้อสังเกตหนึ่งกสม.ก็ไม่เชื่อนะครับว่าคุณทักษิณป่วยหนัก จริงนะครับ เพราะว่ายังทำกิจกรรมทางการเมืองได้ต่อเนื่อง ออกจากโรงพยาบาลตำรวจวันที่ 18 กพ.นะครับต้นปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ ไปแวะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใดมุ่งหน้ากลับบ้านเลย จากนั้นไม่กี่วันก็ เคลื่อนไหวมีกิจกรรมทางการเมืองต่อเนื่องมาจนปัจจุบันกสม.เขาก็ยืนยันแบบนี้ว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่ป่วยหนักขนาดต้องไปนอนโรงพยาบาล หลายสิบวันหรือเป็นร้อยวันขนาดนั้นนะครับนอกจากนี้กรรมการสิทธิ์ยังเห็นว่าการทำหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เนี่ย เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะการอนุญาตให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับ สมมุติว่าป่วยจริงเนี่ยนะครับก็ต้องมีกระบวนการตรวจสอบนะครับแล้วรายงานต่อสังคมนะครับไม่ใช่ ปล่อยให้ไปนอนอยู่ในห้องพิเศษแบบเหมือนคนที่ไม่ได้ตกเป็นจำเลยหรือไม่ได้ตกเป็นนักโทษ แบบนั้นนะครับเพราะว่าศาลท่านกสม.ท่านมองว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติ แล้วกรณีแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าคนมีชื่อเสียงคนมี อำนาจบารมีเนี่ย ก็จะได้เปรียบอันเนี้ยนะครับทำให้กระบวนการยุติธรรมอาจจะถูกมองเป็นเรื่องสองมาตรฐานทำนองนั้นนะครับซึ่งกสม.ท่านก็บอกว่ามันเท่ากับเรื่องปฏิบัติแล้วกรณีอื่นล่ะใช่ไหมครับถ้าจะทำกรณีนี้ก็ต้องมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการประเมินตรวจสอบจะขยายวันเวลาหรือไม่อย่างไร นะครับต้องมีระเบียบวิธีที่ชัดเจนกว่านั้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ โรงพยาบาลตำรวจเองซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับเวลามีคนไปทวงถามข้อเท็จจริงนะครับหรือถามข้อมูลที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย นายแพทย์ผอ.ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยนะครับ ท่านก็จะสัมภาษณ์ว่า เปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับโดยเฉพาะข้อมูลอาการป่วยเนี่ย ก็ยิ่งชัดเจนนะครับว่ามันเป็นความเห็นแบบ ปิดปากโดยปริยายอ่ะพอพูดแบบนี้เราจะถามต่อจะขุดคุยต่อมันก็ยากว่าเรื่องนี้ทางกสม.กรรมการสิทธิ์เขาก็บอกว่ามันต้องมีหลักปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับซึ่งท่านก็เสนอไปยังสำนักงานข้อมูลข่าวสาร ทางราชการสครเนี่ยซึ่งก็เป็นนกลไก ที่มีความอิสระพอสมควรเรื่องของการสั่งให้หน่วยงานราชการใดเปิดหรือไม่เปิดเผยข้อมูลเนี่ย ก็ไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีปัญหากับภาครัฐโครงการของรัฐอะไรทั่วไปก็ตามเนี่ยหลายคนก็ใช้ช่องทางนี้สำเร็จเนี่ย วันนี้กสม.ท่านก็ เสนอแนะไปยังสำนักงานข้อมูลข่าวสารทางราชการด้วยว่า อาจจะต้องพิจารณาแล้วนะครับว่า อะไรที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เปิดเผยไม่ได้จริงๆหรืออะไรที่มันพอจะเปิดเผยและเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้เนี่ย เพื่อให้การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันดูเป็นธรรมาภิบาล นะครับน่าเชื่อถือน่าไว้วางใจเนี่ยก็ต้องเปิดเผยมาซึ่งกสม.ก็ทำความเห็นต่อสำนักงานข้อมูลข่าวสารทางราชการด้วยไปวางระเบียบไปแก้ไปดูระเบียบมันเนี่ย หรือแม้กระทั่งแพทยสภาเด็กกสม.เขาก็เสนอว่าแพทยสภา นะครับต้องไปตรวจสอบนะครับ จรรยาบรรณของแพทย์หรือ กลุ่มแพทย์ที่เข้าข่ายต้องถูกตรวจสอบนะครับในโรงพยาบาลตำรวจว่าไปเอื้อประโยชน์ไปอำนวยความสะดวกคุณทักษิณ เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่ชอบหรือไม่ชอบหรือมันเกินหลักจรรยาบรรณที่ควรทำหรือไม่อย่างไรนะครับ อีกหน่วยงานที่ทางกสม.พูดถึงก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องมาดูนะครับเพราะโรงพยาบาลพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่สังกัดในสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปดูว่า กรณีแบบนี้ที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยจนเกิดการเลือกปฏิบัติหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบนี้จะแก้อย่างไรนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แหละนะครับแม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องที่มีคนพูดกันมาแล้ว มีคนร้องปปช.กันไปแล้วก็ตามแต่ว่าวันนี้เนี่ยกสม.เนี่ยในฐานะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเทียบเท่า องค์กรอื่นเหมือนกันนะครับ ก็มีน้ำหนักมากขึ้นที่ชี้เรื่องนี้ออกมานะครับแล้วก็เรื่องนี้จะกลายเป็นฐานข้อมูลที่ ผู้คนทั่วไปจะนำไปร้องต่อศาลอื่น นะครับนอกจากปปช.แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับซึ่ง ก็ต้องดูนะครับว่าปฏิกิริยาจากหน่วยงานจากองค์การที่เกี่ยวข้องหลังจากที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแถลงวันนี้แล้วเนี่ย มีแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ